อ่ะสวัสดีครับผม ก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม เมีย โฟร์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ การพูดง่ายๆเลยก็คือมีหลายคนเนี่ยอยากให้ทำเราควรจะทำความเข้าใจยังไงกันใหม่ก่อนที่จะเล่นเกม เมีย โฟร์ นะครับไม่ว่าจะเล่นเพื่อ ขุดหาเงินรายวัน ไม่ว่าจะเล่นเพื่อความมัน นะครับ หรือจะเล่นเพื่อความบันเทิงหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ ยังไงวันนี้ก็ผมจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับตรงนี้ เรื่องการขุดเหมืองโดยเฉพาะเลยก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ถ้านึกถึงอุปกรณ์ Gaming Gear ครับ ต้อง FANTECH เท่านั้น รับประกัน สอง ปี เปลี่ยนใหม่ให้เลยทันที ไม่มีซ่อม และสำหรับใครนะครับที่ชอบเติมเงินเกมนะครับ ยังไงผมฝากร้าน RICHMAN SHOP ไว้ด้วย นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ สนใจเติมเงินเกมไหนยังไงนะครับ กดลิงก์หน้าใต้ได้เลยนะครับ โอเค เรามาทำความเข้าใจใหม่กันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะเล่นเกมนี้ ตอนแรกเนี่ยนะครับ หลายๆคนมักจะ บอกว่า เฮ้ยพี่แม่งเนี่ยปั้นมาเลย หรือไม่ก็ผมก็ได้ช่วงแรกที่ผมแนะนำ สี่สิบ เนี่ยมาเลยขุดแร่ได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเกมนี้เขาได้เปลี่ยนแปลงพัฒนากันไปแบบไกลมากแล้วนะครับ คนคนละเรื่องแล้ว จนตอนนี้เนี่ยหัวคุณยิ่งแดงเนี่ยนะครับ ยิ่งขุดแร่ได้น้อยลงนะครับผมติดเอ่อบาดเจ็บภายในขุดไม่ได้ขุดยากนะครับผมใครหัวแดงเนี่ยบอกเลยว่า เรียบร้อย นะครับผม และที่สำคัญอีกคำถามหนึ่งเยอะๆเลย WeMix เนี่ยนะครับ WeMix Wallet หนึ่ง ไอ ดี เนี่ยมันสามารถผูกได้กี่ตัวละคร ตอบได้เลยว่า หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือหมายความว่า WeMix หนึ่งตัว นะครับ เออตัวละครหนึ่งตัวผูก WeMix ได้หนึ่งอัน เท่านั้น จบ แล้วอีกคำถามหนึ่งแล้วกัน ขอแถมให้ก็คือ เปิดได้กี่จอ เอาจริงๆนะครับผม ในตัวเกมเนี่ยเขาบอกว่าสามารถเปิดได้ก็คือ พี ซี สองจอนะครับ Steam หนึ่งจอ โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้ แล้วผมก็แบบพยายามถามไปหรือท้วงติงไปว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าคนนึงเนี่ยเขาอยู่กันในบ้านเนี่ยเขาอยู่กันสามคนแล้วเขาเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเขาไม่มีคอมทำยังไง เอออันนี้ผมก็ได้ถามไปแล้วนะ ทางได้ถามไปทางแบบทั้งซับพง support อะคำตอบมันก็ออกมาไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ย ก็เอาเป็นว่า เราเข้าใจแบบไหนเราก็ทำไปตามนั้น บางคนบอกว่าหน้าจอเกมเนี่ย เปิดขึ้นมาเนี่ยเขามีบอกเลยว่าเล่นในในแพลตฟอร์มไหนได้บ้าง แต่มันไม่ได้มีบอกว่า เฮ้ย เนี่ยมึงเปิดได้เลยพร้อมกันหมดเลยนะครับ ทั้ง พี ซี สอง Steam หนึ่งนะครับ แล้วก็ mobile หนึ่ง ดังนั้นมันเป็นเหมือนกับว่าให้ผู้เล่นคิดเองอ่ะ คุณก็ลองรับความเสี่ยงตัวเองแล้วกัน ในส่วนของการเรื่องเปิดหลายจอหรือเปิดกี่จอนะครับผม ทีนี้เรามาเข้าสู่ เลเวล สี่สิบ ตอนนี้ มีหลายคนถามว่าพี่ มันยังขุดได้ไหมวะ ดิชอนเนี่ย ผมจะพาไปดูเลยใช่ไหม คุณก็งงว่าใช่ไหมว่าทำไมผมขุดอยู่คนเดียว เพราะว่าที่นี่มันคือหุบเขาจันทราโลหิตเร้นลับไงครับ มันมีผมอยู่คนเดียว ตอนแรกเนี่ยมันเพิ่งมีวันนี้ที่เพิ่งขึ้นกันมา เจ็ดห้า อีกสองคนสามคน แต่สุดท้ายก็คือการขุดสบายอยู่ดีนะครับ แล้วการที่ว่าคุณจะไปซื้อตัวละครเซิร์ฟไหนก็แล้วแต่ เจ็ดห้า ขึ้นมา แต่คุณอย่าลืมด้วยว่าตัวละคร เจ็ดห้า ของคุณต้องเก่งด้วย ถ้าตัวละคร เจ็ดห้า ของคุณไม่เก่งอ่ะ คุณมาขุดเนี่ย คุณโดนตบหัวทิ่มหมด ดังนั้น ใครที่คิดว่า เอ้ย จะทางลัดวะ ไปซื้อตัว เจ็ดห้า มาแล้วกันนะครับ แล้วก็มาขุด ก็สุดท้ายผมเห็นดราม่า ซื้อมาก็ขุดไม่ได้จริง โดนตบยับเลย เละคาที่ ดังนั้นหมายความว่าคุณจะซื้อตัวละครตอนนี้คุณต้องดูด้วยว่าค่าพลังอันดับเท่าไหร่ยังไง ซี พี เป็นแบบไหนนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมอยู่อันดับหนึ่ง อันดับสองนะครับ เบียดเบียดกันอยู่นะตอนนี้ เซิร์ฟเวอร์นี้เพิ่งเปิดมาแค่ประมาณเดือน นิดนิดนะครับ ก็คือเดือนประมาณสักเดือนอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ ประมาณนี้ ซึ่งตัวผมเนี่ยก็อยู่ตามนี้ แต่เอาจริงๆเนี่ย ตัวผมเนี่ย ซี พี เนี่ยนะครับ หรือค่าพลังเนี่ยมากกว่าที่หนึ่ง เพราะว่าที่หนึ่งเนี่ยเขามีสัตว์แดงทั้งหมดห้าตัว แต่ว่าผมเองอ่ะมีแค่สามตัว แล้วที่สำคัญเนี่ยหนึ่งตัวของผมเนี่ยมันเป็นสายเวทด้วย ดังนั้นหมายความว่าถ้าผมมีห้าตัวนะครับ ตรงสายเหมือนกันเนี่ยนะครับ ผมก็จะแซงเขาไปกระจายเลยแน่นอนนะครับผม เพราะว่าที่หนึ่งเนี่ยเท่าที่คุยกันเนี่ยนะครับ ก็เติมไปเกือบล้านนะครับผม เติมไปหลายแสนมากนะครับผม ตัวละครของเขาเนี่ย skill เนี่ยเลเวลแปดเลเวลหกเลเวลเจ็ดอะไรพวกนี้นะครับ ของก็เนี่ยตามนี้เลยนะครับ สัตว์แดงห้าตัวนะครับ อันนี้คือมันขุดอยู่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็แต่ผมอะ ไอ ดี ผมเติมไป เจ็ดพัน นะครับ ส่วนวิธีการเล่นเนี่ยนะครับ ดูได้จากในช่องเลย มีคนถามเยอะมาก ผมก็สอนแล้วก็บอกเยอะมาก ผมจะบอกให้ตรงนี้เลยแล้วกัน วิธีการเล่นเนี่ยคือง่ายมากนะครับผม เราเล่นแล้วเราก็เอาของมาขายนะครับ คุณดูที่ตรงนี้ไม่รู้ว่าสกอร์ยังอยู่หรือเปล่า กดเข้ามาที่ตลาดครับ โอ้ไม่เหลือแล้วมั้ง สิ่งที่มันสามารถขายได้ในเกมนี้ ผมจะบอกให้คุณฟังเลยเป็นเคล็ดลับ หนึ่งคือหินปีศาจสีน้ำเงินอันหายาก สองคือยาศีลธรรมอันหายาก สามคือหินเวทแสงจันทร์อันหายาก สามอย่างเนี้ยคุณเกาะให้ดี เพราะว่าสามอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเปิดมาเนี่ยต่อให้เป็นหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ยนะครับยังไงก็ยังขายได้และขายดีและขายแพงนะครับผมมันจะเป็นราคาที่สูงมากโดดลิฟต์เลยนะครับ เนี่ยน้ำบริสุทธิ์อีกอย่างหนึ่งนะครับผม มันจะเป็นอะไรที่แบบ ขายได้แพงอ่ะดังนั้นคุณจำไว้ว่าเวลาคุณเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณควรทำนะครับคุณควรจะเอาพวกของเหล่านี้มาขาย ผมทำยังไงทำไมผมถึงขึ้นมาตรงนี้ได้ มันมีอยู่ด้วยกันสองแบบเวลาคุณสร้างน้ำบริสุทธิ์เนี่ยหรือว่าเวลาคุณสร้างพวกไอ้ไข่พวกนี้หรือหินหินเวทพวกนี้เนี่ย ผมจะสอนให้อันนี้เป็นเทคนิคนะครับว่าผมทำยังไงอ้าวแล้วถ้าผมขายหมดอย่างนี้แล้วผมจะเอ้า ผมจะเอาที่ไหนมาเนี่ยเออผมจะเอาที่ไหนมา มาทำตัวละครอ่ะผมทำได้นะครับกดสร้างขึ้นมา มาที่ เอ่อวัตถุดิบนะครับนี่ไงตรงนี้นะครับ เวลาคุณสร้างมันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีโอกาสติดแบบขายได้กับขายไม่ได้ นะครับเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสติดแบบขายได้กับขายไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมลองสร้างให้ดูปึ๊บ อันนี้ขายไม่ได้ เพราะว่ามันจะไม่มีแสงแบบฟิ้งออกมา อ่ะจะลองขายให้ดูสักหน่อยแม่งเหลืออยู่ห้าร้อยอีก กำเอ้ยเงินหมดทุกวัน เงินหมดทุกวัน ตัวละครเหี้ยอันดับต้นๆหาอะไร มา แต่เงินหมดหมดทุกวันจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่ว่าใครก็หมดทุกวันครับถ้าทำแล้วก็เล่นตัวละครจริงๆนะ ไป อ่ะอันนี้ขายได้เห็นไหมคุณเห็นไหมว่าเอฟเฟกต์มันต่างกัน อย่างอันเนี้ยเมื่อกี้ที่ผมสร้างเนี่ยแม่งขายไม่ได้แต่อันนี้แม่งขายได้ครับ ดังนั้นเข้าใจนะแล้วพอถามว่ามันได้ขายได้แล้วยังไงต่อเฮ้ย ทำไมพี่ไม่เอาไว้ทำตัวล่ะอ๋อเปล่าครับ ผมทำแต่ว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มัน ลงขายได้อะ แล้วผมไม่รีบอะนะครับผมก็จะขายเห็นไหม เนี่ยอย่างอันเนี้ย ผมก็ลงขาย แล้วตรงเนี้ยผมอยากจะเตือนภัยอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ถือว่าคุณได้โชคไปแล้วกัน ราคาเนี่ยคุณอย่าดูแค่ตรงนี้ คุณรู้ไหมว่าคุณลงขายของกันผิดเรื่อยเลย ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่เขารู้เขาก็จะกดของเข้ามาดูทุกๆชั่วโมงทุกๆสิบนาทียี่สิบนาที บางคนลงขายน้ำบริสุทธิ์ราคานี้แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยพอเปิดเข้าไปหน้านู้นน่ะแม่งแพงกว่า พอเปิดเข้าไปหน้านู้นแม่งถูกกว่าอ่ะดูนะหกสิบเจ็ด ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้จะราคาตรงเห็นไหมหกสิบ เห็นไหมดังนั้นมันไม่ได้หมายความว่ามันจะตรงกับตรงนั้น ตรงนั้นเนี่ยคือราคาที่ขายออกไปล่าสุดแต่บางครั้งพอคุณกดดูตรงนั้นเนี่ยหกเจ็ดปุ๊บไอ้เหี้ยคุณเข้ามาดูจริงๆอ่ะตรงนี้แม่งเจ็ดสิบ บางทีคุณเข้ามาดูจริงๆตรงนี้แม่งแปดสิบ ดังนั้นเวลาคุณจะขายของอ่ะคุณอย่ามักง่ายผมเตือนเลยเพราะว่าคุณรู้ไหมว่าผมอ่ะ mark กันอย่างเงี้ยเพราะอะไร เพราะว่าพวกคุณอ่ะลงขายของกันผิดราคาบ่อย เนี่ยอย่างเช่นเหรียญอันเนี้ยคุณไปดูได้เลยไม่เชื่อ จริงๆแล้วเนี่ยเหรียญอันเนี้ยเวลาขายมันอยู่ที่หนึ่งกว่าแต่มันจะมีบางคนลงมาขายแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง บางทีก็ ศูนย์จุดสอง แล้วเขาใส่หน่วยผิด คือบางคนอ่ะมันล่อโดยการที่ว่ามันลงขายอันเนี้ยอันเดียวแล้วมันลงขาย ศูนย์จุดหนึ่ง ไปปุ๊บพอมันออกปั๊บแล้วทีเนี้ยสกอร์มันไป mark ไว้ที่ตรงนั้น เท่ากับว่าพอคนหลังเนี่ยที่มาลงขายเนี่ยไอ้เหี้ยมันก็เห็นว่าอ้าวเหรียญนี่แม่งเหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เองเว้ยแม่งก็ตั้งปร่างเข้าไปเหี้ยหกสิบอัน อันละ ศูนย์จุดหนึ่ง เออสรุปก็คุณเจ๊ง นะครับ ดังนั้นจำไว้ที่ผมอยากจะเตือนเพราะว่ามันมีคนที่เขาหยิบขายของถูกเอาของถูกไปขายของแพงเยอะยิ่งในกิวเนี่ยทำกันอย่างเยอะเลยมันทำกันจนแบบว่าโอ้โห รวยเลยอะแต่ละคนเป็นสุลต่านเลยนะครับ เหรียญเงินเก่าเนี่ยเป็นเหรียญที่ลงผิดเยอะที่สุดคุณจำเอาไว้นะครับผมแล้วที่สำคัญเนี่ยมันจะมีพวกไอหินเนี่ยตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย หินแสงจันทร์นะครับแล้วก็หินอันหายากแล้วก็น้ำบริสุทธิ์โอเคนะก็จบไปเรื่องนี้แม่งกูจะมาพูดเรื่องขุดแร่ นะครับผมอ่ะเรามาดูเลเวลสี่สิบที่ผมบอกว่าทำไมถึงไม่ควรทำแล้ว คือมันไม่สามารถอยู่ได้แล้วครับในเหมือง ปีชอนเนี่ยนะครับ ผมจะให้ดูชั้นไหนเดียอ่ะดูชั้นสี่เลยแล้วกัน ไปชั้นสี่ให้ดูเลย ดังนั้นทุกคนเนี่ยต้องเก็บเลเวลให้ได้สี่สิบห้านะครับผมแล้วก็ ขึ้นมาที่ อสรพิษได้แล้วคุณดูครับมันอยู่ไม่ได้แล้วครับบีชอนน่ะ เนี่ยมันทุกจุดครับมันมีทุกจุดเลยนะครับ เห็นไหม บอททั้งนั้นนะครับคือบอทวาร์ปลงเลยนะครับมันไม่น่ามันไม่เหมาะแล้วมันก็ไม่ควรแล้ว นั้นก็ตามเนี้ยนะครับลองดู แหลกได้ขนาดนี้ โอเคไปต่อ เห็นใช่ไหมคุณดูสภาพนะ เนี่ย คือสี่สิบอะมันขุดไม่ได้แล้วครับถึงคุณขุดอะคุณก็โดนสะกิดออก คุณขุดปุ๊บคุณโดนสะกิดออกเลยที่ชั้นสี่ยังขนาดนี้นะเนี่ยเห็นป่ะดูดิยืนฝังรอเลย เนี่ยยืนฝังรอเลยนะครับเดี๋ยวพอสักพักมันก็จะสะกิดคุณปัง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 แล้วคุณแล้วคุณก็เรียบร้อยเนี่ย บอดแม่งวาร์ปลงตรงเนี้ยนะครับผม ดังนั้นที่บีชอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันอยู่ไม่ได้แล้วครับเนี่ยบอทจีนเนี่ยทั้งนั้นเลย นะครับมีแบบทุกจุดเลย เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวชมพูแล้วมันสะกิดแล้วเห็นป่ะเนี่ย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  เนี่ยมันสะกิดออกนะครับมันสะกิดไม่ออกก็ฆ่าเลย มีสองอย่างเนี่ย ทั้งนั้นน่ะ เนี่ยส่วนคนที่ครอบครองตรงเนี้ยก็คือคนที่ คนที่โหดอ่ะเอาง่ายๆคนที่โหดอ่ะอยู่ได้ เพราะผมจะฆ่าเลยก็ได้ต่อให้เป็นพันธมิตรก็ฆ่าได้มันมีกฎอยู่ นะครับผมสำหรับของผมพวกผมเนี่ยก็คือใครที่ ซี พี ต่ำๆเนี่ยจะไม่สามารถมายืนครอบครองพวกหินพวกนี้ได้นะครับสามารถฆ่ากันได้เลย แล้วทีนี้เนี่ยในเนี้ยมันไม่น่าอยู่แล้วนะครับมันอยู่ไม่ได้แล้วครับเออ อ่ะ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 แย่งกันใหญ่แย่งกันใหญ่ ลองลงไปดูสภาพชั้นไหนดีชั้นสองแล้วกันอ่ะลงลงเหมืองเลย หลายๆคนบอกโอ้ยกำไรดีครับเลเวลสี่สิบผมพูดจริงๆครับคุณเล่นมาเนี่ยสองตัวขึ้นไปให้ขุดอสรพิษได้นะสองตัวคุณกำไรไหวพวกที่เล่นหลายจอนี่อีก นะครับ เออเปิดง่ายๆเลยเนี่ยเอาเดี๋ยวคุณดูเนี่ยคุณจะอยู่กันยังไงครับผมถามหน่อย คุณจะอยู่กันยังไงเหรอบิชอนเนี่ยอยู่กันยังไงอ่ะผมอยากรู้อ่ะ มันไม่ได้นะครับผมสำหรับตอนเนี้ยนะครับดูดิเฮียนินจงนินจาเต็มไปหมดเลย มันกระโดดวาร์ปลงกันตรงนี้เลย นี่คือสภาพ บิชอนคุณดูไว้ เห็นนะ ดูดิเฮียแม่งวิ่งเร็ว jumper เฮียอะไรเต็มไปหมดเลยเลย เห็นนะ ลงเป็นกองกองเลยเอาดูดิเอาดิ ทีนี้คุณมาดูอสรพิษบ้างทำไมผมถึงบอกว่าให้คุณเก็บเลเวลสี่สิบห้าแล้วปลดประตูเลเวลหก สำหรับคนที่จะไปอสรพิษผมจะบอกให้นะตรงนี้เลย คุณจะต้องปลดประตูอันเนี้ยให้ได้เลเวลหก ทำยังไงก็ได้ให้มันได้เลเวลหกอ่ะ มันจะบอกคุณว่าคุณต้องทำอะไรบ้างยังไงยังไงยังไงแต่จำไว้ว่าประตูอันเนี้ยให้ได้เลเวลหกแล้วคุณจะสามารถเข้าอสรพิษได้ ทีนี้คุณมาดูครับอสรพิษที่ผมบอกว่ามันต้องสี่สิบห้าแล้วแล้วมันต้องเกินแล้วด้วยเอาจริงๆอ่ะถ้าอย่างเซิร์ฟเวอร์ผมนะสี่สิบห้ายังได้นะเพราะว่าคนกวนน้อยนะครับอ่ะเรามาดูสภาพการ ชั้นสองของอสรพิษเป็นยังไงบ้าง อ่ะ นี่คือชั้นสองของอสรพิษครับ เห็นไหม ว่ามันอยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อยมันไม่มีนินจาแบบนั้น นะครับถึงมันมีอ่ะมันก็แบบน้อยมากๆส่วนใหญ่มันจะเป็นไอ้คนนี่แหละเอาไปทำ quest แล้วก็ขึ้นมาเพื่อหลุดพ้น คุณลองดูแล้วกันว่ามันต่างกันแค่ไหน เออมันต่างกันแค่ไหน นึกออกใช่ไหม อย่างเนี้ยถ้าผมสะกิดตัวนี้ออกไปปึ้งเนี่ย แม่งแม่งกรูกันเข้ามาเลยอ่ะเออ เนี่ยเลเวลห้าสิบกว่าขุดสีแดง ผมจะลองให้ดู จะลองให้ดู แต่ผมก็กลัวมันตายเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป อ่า มันหลุดแล้ว เห็นไหม ผมก็ทำแค่นี้ เห็นปะ มันก็จะไปทันที เออ สำหรับชั้นสามลงมาจนถึงชั้นหนึ่งเนี่ย คุณต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าคุณฆ่าเขาเนี่ย คุณจะหัวแดง ดังนั้นเนี่ย คุณมีทางเดียวก็คือคุณต้องสตันให้มันหลุดออกไป หรือไม่ก็ชนให้มันออก นะครับ หรือไม่ก็ทำยังไงก็ได้ให้มันหลุดออกจากหิน แต่ตอนเนี้ย มัน มันยากมากการที่ทำให้มันหลุดออกจากหินนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณโดนตีธรรมดาเนี่ย มันก็ยังขุดอยู่ ดังนั้นคุณต้องเอาให้มันล้มหรือให้มันตาย มีอยู่แค่นี้เท่านั้นนะครับผม และนี่ก็เป็นบรรยากาศของอสรพิษ อ่ะ เดี๋ยวผมคืนหินให้มันไป คนอื่นมา อ่ะ แล้วเดี๋ยวคุณไปดูชั้นสี่อสรพิษว่าเป็นยังไง นะครับ ผมถึงบอกว่านาทีเนี้ยมันไม่ใช่นาทีที่คุณจะมาทำเลเวลสี่สิบแล้วครับ มันไม่ใช่แล้ว ยังไงคุณก็ต้องเก็บเลเวลขึ้นมา คุณทำมาเลยสองตัวละคร ขอแบบโหดๆจังๆหนับเลย นะครับ ขอโหดๆเลย แล้วคุณจะเลือกหินได้ หรือว่าคุณคิดว่าจะมาเล่นเกมนี้เพื่อขุดหินฟ้า หินเขียว แค่นั้น เอาจริงๆถ้าเกิดว่าคุณโดนเจ้าบ้านฆ่า คุณรู้ไหมว่าเจ้าบ้านสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอาหินก้อนไหน เพราะว่าเขาฆ่าตั้งแต่ชั้นหนึ่งอ่ะจนถึงชั้นนู่นอ่ะ มันไม่เป็นไรนะครับ เออ คือคนที่เป็นเจ้าของเหมืองเนี่ยฆ่าได้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี้ยมันก็สะกิดกันไปสะกิดกันมาเห็นไหม เนี่ย เห็นป่ะอย่างอันเนี้ยมันก็ฆ่าเลย อย่างตัวเมื่อกี้อยู่เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราเก่งกว่าเราก็ได้ นี่คือชั้นสี่มันคือวิถีแบบนี้จริงๆ สมมติถ้าผมจะเอาอ่ะ ผมจะฆ่ามันนะครับ เนี่ยปึ๊บ เห็นไหมมันก็ต้องออก มันก็ต้องยอมออก เพราะว่าเราเก่งกว่าไง คือคุณต้องเข้าใจด้วยว่า มัน มันหนีไม่ได้อะยังไงมันก็มันก็คือต้องยอมอ่ะ เพราะว่าคุณทำตัวละครมาแค่นั้น คุณก็ไม่สามารถเลือกสีขุดได้อ่ะ เออ แต่อย่างคนที่เขาสูงกว่านะครับ หรือว่าคนที่เขาแบบ มี power กว่า เลเวลเยอะกว่า ทำของเยอะกว่า เป็นคนเลือกหิน เออ อันนี้คือผมพูดตามหลักความเป็นจริงจริงๆ ดังนั้นเนี่ย คุณเล่นขึ้นมาข้างบนเนี่ย ยังไงอ่ะ คุณก็ เขาเรียกว่ายังไงเดีย ยังไงคุณ คุณก็มีแต่ผลประโยชน์ที่ได้กับได้ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณอยู่กิลที่แบบว่าครองเหมืองครองบ้าน นะครับผม เออ อย่างเงี้ยยิ่งขุดสบายนะครับผม เกมนี้มันไม่เน้นคนเก่งคนเดียวสองคนสามคนมันเน้นฝูงซอมบี้หรือโล่มนุษย์ นะครับที่คุณจะแพ้เขามีอย่างเดียวต่อให้คุณแรงแค่ไหนเก่งแค่ไหนเยอะอ่ะคุณก็สู้โล่มนุษย์ไม่ได้ เพราะว่าโล่มนุษย์เนี่ยมันยืนขวางอยู่ข้างหน้าคุณเข้าไปเนี่ยคุณสาด skill ใส่หมดแล้วพอคุณวิ่งเข้าไปอ่ะก๊อกสองอ่ะคุณเจอ คุณเจอตัวแรงรออยู่ตรงก๊อกสองอ่ะคุณก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับมันเข้ายาก เออดังนั้นเกมเนี้ยเน้นจำนวนครับ เออดังนั้นเกมนี้เน้นจำนวนแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะขุดแร่ตามชั้น เน้นพลังรถเน้นจำนวนเน้นความเก่ง ถ้าคุณเก่งกว่าคุณได้ครอง มันจะไม่มีคำว่ามาดราม่าว่าอะไรทั้งนั้นมันไม่มีเกี่ยวกับนิสงนิสัยใจคอหรืออะไรมันคือเกม นะครับมันคือเกม ดังนั้นคุณจำไว้ว่าถ้าคุณเลเวลต่ำอ่ะคุณก็ทำได้แค่นั้น คุณเป็นได้แค่นั้น เออ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเลเวลสูงคุณเลเวลนำทำยังไงก็ได้ เล่นเกมให้มันสนุก มันด้วยแล้วได้เงินด้วยอ่ะมันคือคอนเซ็ปต์ของผม มันไม่ใช่ว่าเป็นเกมที่เสียเงิน ผมเล่นมาเนี่ยไปดูในช่องผมได้เลยว่าเป็นยังไงนะครับเล่นมาตั้งแต่แรกให้ดูนะครับ ก็ หนึ่งกิลลุมหกกิลก็ลุมมาแล้วนะครับผมหนึ่งกิลมันหกกิลมันอยู่ไม่ได้ก็อยู่มาแล้ว นะครับดังนั้นก็ฝากไว้แล้วกัน เอ่อและเนี่ยก็คือพอเราเลเวลเจ็ดห้า ผมใช้เวลาในการเล่นประมาณหนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์ ผมเลเวลเจ็ดห้าผมก็เข้ามาได้แล้วจันทาโรหิตนะครับปล่อยแร่ทองให้เขาไป เอ๊ะเอ๊ะไอหนึ่งไอหนึ่งขุดแร่หนึ่ง ที่มึงวิ่งผ่านในเมื่อกี้สีทองพี่ไปแล้ว โอเคและเนี่ยก็คือจันทาโลหิต มันไม่มีคนครับ ของเลเวลเจ็ดห้า ซึ่งผมเป็นคนมาคนแรก แล้ววันนี้เพิ่งจะมีเพิ่มมาอีกสองคน แล้วก็อีกนานเลยกว่าจะมีเพิ่มมาอีกนะครับ คุณสามารถเดินเลือกได้เลยช้อปปิ้งได้เลยว่าคุณจะเอาอะไร ตรงนี้เนี่ยผมขุดได้วันหนึ่งเนี่ยเนี่ยต่อวันนะ นี่คือต่อวัน มันขึ้นอยู่กับ speed กับความเร็วในการขุดของคุณด้วยนะครับผมเปอร์เซ็นต์สัตว์เลี้ยงของคุณนะครับผมได้แนะนำไปแล้วในคลิปนู้นนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากขุดไวๆขุดเร็วๆเนี่ยนะครับวิน้อยๆเนี่ยคุณก็ต้องทำสัตว์เลี้ยงของคุณให้ถูก นะครับทำสัตว์เลี้ยงสายขุดนะครับทำอะไรพวกนี้ทำไป ดังนั้นตอนนี้ตัวผมอะคือขุดทั้งวันขุดทั้งคืนแต่ผมไม่ได้ทิ้งเลเวลนะครับสังเกตนะเปอร์เซ็นต์ของผมตอนนี้หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เออถ้าเป็นเรื่องเลเวลผมก็ไม่ทิ้งเพราะว่าผมจะเอาขึ้นสุดเลยนะครับยังไงเลเวลผมก็อยู่อันดับหนึ่งนะครับ ตามนี้ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ ก่อนที่คุณจะเล่นน่ะ คุณคิดใหม่ซะก่อนดูคลิปนี้แล้วกัน แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไม ผมถึงบอกว่าถ้าคุณเล่นเลเวลสี่สิบเนี่ย เป็นอะไรที่ low ต่ำมาก เพราะว่ามันมันไม่ได้หรอกครับ มันไม่ได้เงินหรอกครับ เออแต่อย่างผมเนี่ยมันได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าได้ของจริงนะครับ มันเป็นแบบนี้ ถ้าอย่างน้อยเลยต่ำๆจำไว้ว่าอสรพิษขึ้นมาให้ได้ครับ ผมใช้เวลาในการขึ้นอสรพิษตัวใหม่แค่สามวันเท่านั้น เออ กดไอ้นั่นอะประตูมิติหกอะมันง่ายครับ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นทำเป็น ตัวนักธนูผมเนี่ยจะขึ้นแล้วนะครับผม เออ ก็ฝากไว้นี้แล้วกันครับ เงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บ